โอเคครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง OP หนึ่งหนึ่งนะครับ ก็คอนเทนต์ในวันนี้ครับ พี่เนี่ยทำการเอ่อ แต่งตัวเป็นโนฟามิงโก <laughs> ก็นะครับเดี๋ยวนี้ผมจะทำการแต่งตัวเป็นโนฟามิงโกแล้วก็มาเวียดกับโนฟามิงโกตัวจริงนะแต่ว่าถ้าเกิดทุกคนถามว่าทำไมพี่ไม่แต่งตัวเนียนกว่านี้ก็แต่งตัวเนียนสุดก็ได้แค่เนี้ยได้แค่ผ้าคลุม <laughs> โอเคอย่างแรกเลยเราต้องรับ quest โอเค จัดไปเลยตัวก่อนได้เปรียบปึ๊บ ไปหนึ่งปรับเสียงอยู่เฮ้ย ปรับเสียงอยู่ไงบอกว่าปรับเสียงอยู่ไงเอาตีวืดนี่หว่า ปรับเสียงอยู่ปรับเสียงอยู่ปรับมุมกล้องแป๊บ เออตีไปโดนตีบอถือ ตีบอถือตีบอถือโอ้ยหาความมึงถือกูเฮ้ย นี่โดนเจ็ดร้อยโดนไปเจ็ดร้อยโดนไปเจ็ดร้อยมาอีกค่าที่โดนเรียกค่าปรับไงขับรถเร็วเกินกำหนดขับรถเร็วเกินกำหนดเรื่องกำหนดอุ้ยเด่น กระโดดไปในนี่เลยไอ้จิ๊บเบิร์ดไอ้มาริโอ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  อืมมาเร็วๆมาเร็วๆอีกหนึ่งตัวรอบนี้ผมจะไม่ตายมันนะเพราะว่ากว่าจะได้ผ้าคลุมมาตายไปแล้วหลายรอบเพราะว่ากว่าจะได้ผ้าคลุมมาก็ยากพอสมควรเลยนะเพราะต้องฆ่ามันไปหลายรอบมาก โอเคเอ้ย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 ไม่ได้เสีย self ไม่ได้เสีย self มานานไร ชุดใหญ่ไกลๆใส่กะทิเอาออกมาทำไมกลับเข้าไปเอ้ยตีไปโดน โอ้ยโดนหนึ่งร้อยเองว่ะ มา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  โบะเตรียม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 ชุดใหญ่ไกลๆใส่กะทิสองถุง สันจีขาดำอยู่โน สันจีขาดำมาอยู่โนสันจีขาดำมาอยู่โนไม่ไม่ได้กินพี่หล่อน้อง หันหลังไปหันหลังไป เอาไปหนึ่งลูกแต่ยิงไม่โดน โอ้ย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 กลับไปกลับไปใหม่กลับไปใหม่เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่สวย เอาไปอีกเอาไปอีกเน้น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  นี่เอาไปอีกไง โอ้ยเจ็บนึงดูมันจะมีตัวประกอบอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว นั่นไง โอ้ยโดนฟามิงโก้เจ็บนั้น เจ็บนานๆโอเคชนะเรียบร้อย ฮ่าได้มาสองหมื่นกว่าโอ้โหอิ่มบอกเลยอิ่มรู้สึกว่าตัวเดียวน่าจะไม่พอนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเหมาให้หมดเกาะเลยแล้วนะทุกคนเพราะดูเหมือนว่าตบโนฟามิงโก้มาจะอ่า เร็วเกินไปเดี๋ยวนี้ผมจะตบทั้งเกาะเลยเดี๋ยวไปตีต่อไป quest ที่สองไอ้ตัวที่สองจากยากไปง่ายจากยากไปง่ายจากยากไปง่าย โอ้เรือ ในลำคอ ออกมาทำไมกลับเข้าไปกลับเข้าไป ไม่ต้องเข้ามาใกล้รู้นะดาบยาวแต่ไม่ต้องเข้าใกล้กลัว เอาใหม่เอาใหม่ตีไม่โดนมึงตีหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรจริงตีไม่โดน ถอยมาก่อนถอยมาก่อนหาคีไฟมาเร็ว โอ้วืดเฉย ไม่ที่ขอไม่ขอไม่ไปอยู่ที่เดิมไปอยู่ที่เดิมไม่เมื่อกี้มันเห็นอะไรทองทอง เมื่อกี้มันเห็นอะไรทองทองเอ้ยโดน เฮ้ยรอดเฉยเลยเว้ย หาคีสังเกตมาแล้วจ้า หาคีสังเกตหาคีสังเกตหาคีสังเกต แต่ว่านี่เฮ้ยกว่าตีไปโดนนี่โดนเตรียมเตรียมอันตีเตรียมแข้ง มาเดินมานี่เดินมานี่ ไปดีกว่ามองไม่ค่อยเห็น มองไม่ค่อยเห็นเอ้ยตีวืด ตีวืดตีวืดตีวืดโดปีสองร้อย จ้าเอ๋จ้าเอ๋สวัสดีครับไง มาอีกมาอีก โบ๊ะวันนี้ต้องได้เออต้องได้สักหนึ่งล้านอ่ะนะ ยังไงต้องได้หนึ่งล้านเพราะตังค์ใกล้ๆครบแล้วเอ้ยไม่ใช่ตีพรุ่งนี้ว่า หมุนขาหมุนขาแล้วก็ถอยแบบดิจิตอล ดิจิตอลดิจิตอล ดิจิตอลดิจิตอล ดิจิตอลอีกเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกไงเดินคิวเดินคิว มีคิวกว่านี้เปล่าฮะ เออเออโอ้ยเริ่มไม่คิวละเริ่มไม่คิวละ เริ่มไม่คิวเริ่มไม่คิวได้มาแปดแสนสาม โอ้ตอนนี้มีแปดแสนสามแล้วทุกคนเดี๋ยวเราก็ตีตัวนี้ต่อไปน่าจะครบหนึ่งล้านเราวันนี้แล้วนะทุกคน อัพเรื่อยๆอัพเรื่อยๆอัพ stack อัพ stack ไอ้นี่ skill ผลแสง อุ้ยได้ได้แค่เก้าล้านได้ได้แค่เก้าแสนอะ ประกอบได้เปรียบ จึ๊บจึ๊บโอ้โหพันหก มาต่อมาต่อ มาต่อเรื่องที่เราสาสารยังไม่จบมาถึงเรื่องของความเป็นได้แค่พี่น้องอ่ะหื พี่น้องเอาไว้ยิงวืด วืดกับไอ้คำว่าบอกรัก รักกับไอ้คำว่าบอกเลิกมุกอะไรของกูเนี่ย เอ้ยต้องกดท่าทางนี้ก่อนนี่หว่า เย้ย จุกจุกไม่อยากให้เรือรถ แล้วก็ไม่อยากให้เธอบอกเลิก แล้วก็เป็นได้แค่พี่น้องและคนคุยเอ้ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บจุกแบบเรียนมา เอ้ยกดตีไม่ติดจุกแบบเรียนมาแต่ตีไม่โดน ไงมันเรียนมาตรงไหนวะเนี่ยมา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  โบ๊ะไม่ตายเว้ยเฮ้ย ต้องแดงแล้วล่ะรอบนี้เอาไม่แดงเฉยเลย ไม่เห็นที่นัดกันเลยอ่ะ มาต้องแดงแล้วรอบนี้โอเคแดงแป๊บ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น รีบเบอรีบเบออ้าวเลือดเหลือขนาดละเปรี้ยว ผมเปรี้ยวจริงๆเว้ยเฮ้ย เปรี้ยวเหอเปรี้ยวเหยอะโอเคได้มาเก้าล้าน